Pasuda Supply Services เราก่อตั้งมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2007 นะคะ หรือประมาณ 18 ปี เราเริ่มต้นจากธุรกิจที่เป็นเครื่องจักร เรามีโรงงานที่เป็นคู่ค้าที่ทำเครื่องจักรทำส่งในประเทศและต่างประเทศ เป็นทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์อุตสาหกรรมจิวเวลรี่ อุตสาหกรรมพวกนาฬิกา แล้วก็วงการแพทย์ เครื่องมือแพทย์ ช่วงที่เกิดโควิด จะเห็นว่าประเทศไทยเราและหลาย ๆ ประเทศ suffer มาก ตัวพี่เองเนี่ยมีสวนเล็ก ๆ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมพี่ก็ได้คุยกับชาวสวนเขาก็ลำบากมาก ก็ไม่สามารถที่จะขายสินค้าได้ พี่เห็นข่าวที่ว่าเอามะม่วงเกรดส่งออกเนี่ยมาโยนที่ถนนมาทิ้งกันอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยรู้สึกเสียดาย พี่ก็เลยมามองว่าจริง ๆ แล้วประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไม่ใช่มีเฉพาะแค่ข้าวอย่างเดียวนะคะ เป็นพืชผลในเรื่องของผลไม้หลายต่อหลายตัวเนี่ยเราได้ GI ก่อนที่เราจะทำสินค้าอะไรขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำการวิจัยตลาด เราก็เข้าไปหาข้อมูลผลิตภัณฑ์ประชากรโลกในเรื่องของสังคมสูงวัยในเรื่องของ healthy product เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า future trend ของอาหารเนี่ยจะเป็นอะไร เราก็ไปทำตัวนั้น เราจะทำ Product ที่ใช้วัตถุดิบในประเทศไทยเนี่ยเอามาทำเป็น Product อะไรได้บ้าง ตัวสับปะรดนะคะเราใช้เป็นตัว vinegar base ของเรา ก็คือคำว่า vinegar เนี่ยค่ะเป็นน้ำส้มสายชู ตัว Apple Cider Vinegar เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ in trend ในอนาคต หมายความว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ Healthy Product เราภูมิใจทุกครั้งที่เราพูดว่าผลิตภัณฑ์ของเราได้รับการวิจัยพัฒนาและผลิตด้วยคนไทยโดยนำวัตถุดิบในประเทศไทยมาใช้ 100% ค่ะ ด้านผลไม้เนี่ยค่ะเราเพิ่งจะมาเริ่มเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แต่เราก็มีการส่งออกทั้ง direct แล้วก็ indirect มีผู้ประกอบการทำเป็น OEM เพราะเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยากจะขายเพื่อที่จะเอาแบรนด์ เราต้องการช่วยเกษตรกร และเราต้องการชูว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีจุดแข็งในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ มีวัตถุดิบของเราเอง ทางบริษัทเราเองเนี่ยมีนโยบายชัดเจนว่าเราจะต้องทำ Product ที่เป็น Sustainability Product ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Packaging เราจะไม่ไปทับถมให้โลกเกิดมลพิษมากกว่านี้แล้ว เราทำเป็นกล่องกระดาษที่สามารถรีไซเคิลได้ แล้วก็ใช้หมึกพิมพ์ที่เป็นแบบ Water Based รวมถึงการทำ Product ของตัวมันเองเนี่ยน้ำ vinegar หรือน้ำส้มสายชูเนี่ยตัวดีๆ คือส่งออกเป็นผลไม้สด แต่ตัวที่ตกเกรดเนี่ยไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเอาไปทำปุ๋ย แต่เราเอามาหมักแล้วทำให้เป็น waste zero นั่นก็คือการนำไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตโดย Greenomics ค่ะ ต้องขอขอบคุณ Exim Bank มากเลยนะคะ การส่งออกเนี่ยเมื่อสมัยก่อนมันมีปัจจัยภายนอกไม่มากนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินที่ผันผวน เรื่องของการเมืองในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ซึ่งอาจจะเกิดสงครามได้ ทาง Exim Bank ให้คำปรึกษาเราได้ดีมากอย่างแรกเลย คือการ book forward exchange rate เนี่ยจากค่าเงินเราก็มั่นใจได้ว่ายอดขายที่เราขายไปเนี่ยมันไม่ขาดทุนแน่นอน เรื่องที่ 2 เรื่องของการช่วยเช็คข้อมูลของผู้ซื้อในต่างประเทศ บางทีเราเข้าไม่ถึงทาง Exim Bank เนี่ยมีแหล่งข้อมูล มั่นใจได้ว่าคู่ค้าของเราเนี่ยมีความมั่นคง เมื่อเราส่งสินค้าไปแล้วเนี่ยได้รับเงินแน่นอน รวมถึงการประกันสินค้านำส่งไปต่างประเทศด้วย นอกจากที่เราใช้บริการมา การที่ได้มาออกบูธภายใต้ Exim Bank อะค่ะทำให้มีหอการค้าไทยอิตาลีเข้ามาเชิญเราไปต่อยอดอีกไปเป็นสมาชิกกับทางด้านหอการค้าไทยอิตาลีด้วย เพราะกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราในนั้นก็คือเป็นชาวยุโรป นอกจากจะช่วยในเรื่องของการทำธุรกิจแล้ว การมาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ยังช่วยต่อยอดธุรกิจได้อีกด้วยค่ะ หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยมากกว่า 90% ถ้าในกลุ่ม SME ของเรายังคงคิดผลิตภัณฑ์ที่จะขายในตลาดเมืองไทยเท่านั้นเนี่ยสรคิดว่าไม่ใช่ เราต้องมองว่าโลกคือตลาดของเรา เราไปที่ไหนก็ได้ ถ้าเรามีของดี ในประเทศไทยนะคะ SME เราจะต้องจับมือกันไปค่ะ เพื่อไปสู้กับตลาดโลก เมื่อมดตัวเล็กๆมารวมกันพลังมันยิ่งใหญ่ค่ะอย่าได้หมดความหวังหรือหมดกำลังใจ ถ้าเรารวมพลังกันแล้วเนี่ยเราสู้ชาวโลกได้แน่นอนค่ะ